ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมี Isuzu D-Max มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น D-Max ปี ศูนย์ห้า นะครับหรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ของมันเร็วนะครับ สองจุดห้า D-Max จะได้ความประหยัดน้ำมันครับคันนี้ได้รถสีเดิมรอบคันนะครับเจ้าเดียวมือเดียวนะครับ รถเจ้าเดียวมือเดียวเชียงใหม่ออกศูนย์ฮารา Isuzu นะครับ ได้รถตะเข็บเดิมสีเดิมรอบคันนะครับสวยใสรอบคันครับ ได้ล้อแม็กเดิมขอบสิบห้านะครับยางดีสีเส้นนะครับเดี๋ยวพาชมภายในครับ ภายในก็สะอาดนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ คอนโซลสะอาดครับเบาะสะอาดนะครับ แผงประตูสองฝั่งสะอาดนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอาดนะครับไฟเพดานติดนะครับ รถเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับเบาะแถวหลังก็สะอาดนะครับ ได้รถสะอาดเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับพื้นพรมสะอาดนะครับอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวมาชมเลขไมล์ครับ เลขไมล์สองแสน สี่ร้อยครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายรอบมาไวครับ แอร์เย็นลมแรงนะครับ เดี๋ยวพาชม ห้องเครื่องนะครับ แล้วชมรายละเอียดรอบคันแล้วแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับ เนี่ย book service อยู่ครบนะครับ เล่มอยู่ครบนะครับเจ้าของอันดับที่หนึ่งนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับเจ้าเดียวมือเดียวครับ ครับเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามเลยครับผม ดีเซล สองพันห้า จะได้ความประหยัดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะครับ เข็บเดิมครับคันหน้างามครับ รถตะเข็บเดิมรอบคันนะครับ ดีเดิมรอบคันนะครับเจ้าเดียวมือเดียวนะครับ ได้ฝากระโปรงเดิมแท้น็อตไม่เคยขยับนะครับมิดอาร์คอยู่ครบนะครับ คลิปนี้ผมจะไปช้าๆนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ ทางไกลสบายๆครับเดี๋ยวพาปิดฝากระโปรงและพาชมละเอียดรอบคันกันต่อนะฮะแล้วแจ้งราคาและช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะครับ กับเจ้า Isuzu D-Max สองจุดห้า นะครับ หล่อๆครับคันนี้ครับ ได้รถเจ้าเดียวมือเดียวสีเดิมตะเข็บเดิมรอบคันนะครับรถไม่มีชนแน่นอนครับผม อ่าภาษีใช้ยาวหกแปดนะครับเป็น เอช แอล เอ็กซ์ นะครับ กระจกไฟฟ้าเบาะกำมะหยี่เซ็นทรัลล็อกนะครับ ซัสซีสวยครับ ไอ้ล้อแม็กเดิมยางดีสี่เส้นนะครับ บั้นท้ายหล่อๆครับผม สติ๊กเกอร์ Isuzu ฮาราอยู่ครบนะครับ โลโก้ท้ายอยู่ครบนะครับ ดูตะเข็บท้ายนะครับซอกท้ายเดิมนะครับ ตะเข็บฝาท้ายเดิมนะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมเดิมรอบคันนะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือแอดไลน์สอบถาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ เข้าไปดูรูปและวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ สวัสดีครับ